ขาเป็นยังไงครับ
หมอบอกว่าต้องผ่าเอา ผ่า เป็น อะไรอะกระดูก
เหมือนข้อเสื่อม อืมคือเวลาเดินมันเป็นยังไงครับหมามาเดิน
มันจะดังก๊อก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  แล้วเจ็บมาก
เจ็บ เจ็บสองข้างไหมครับ
ข้างเดียว
เจ็บข้างเดียวเหรอฮะ
ค่ะ
หมาม้าเคยล้มเคยกระแทกอะไรไหมครับ
โอ้ยล้มบ่อย
ก็คือไอ้ล้มไอ้ข้างที่เจ็บเนี่ยแหละ
มาล้มบ่อยไปไหนก็ไปกับลูกก็เหมือนกัน
เออ
มาหามามองมาอีกทีเอาแม่ไปละ
คือหกล้มบ่อย
หอกล้มบ่อย
เพราะว่าไม่มีแรงหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่เดินแล้วมันสะดุดอะ
อื
เดินสะดุด
ม เจ็บก็เลยไม่ยอมเดิน
ไม่จือไม่ใช่เจ็บไม่ยอมเดินก็มันเดินแล้วมันเจ็บอ่ะ
เข้าใจครับ ก็มันเจ็บก็เลยไม่อยากเดิน
มันก็
มันก็ทุกข์ทรมาน
ทุก ใช่
เออเวลาเห็นลูกหลานไปไหนได้ไปกับเขาไหมฮะ
ไปค่ะ
แต่
ก็นั่งรถเข็น นั่งรถเข็น
แล้วยังไงฮะเดินก็เจ็บจะไปไหนกับลูกหลานก็ลำบาก
ใช่ก็ต้องท
ก็ต้องใช้วิธีทนเอาเจ็บอย่างนี้มากี่ปีแล้วครับ
นเอาทน เป็นมา2 ปี
2 ปีเองเหรอฮะโอ้ถือว่าแข็งแรงมากนะฮะอืมแข็งแรงอ่ะฮะ
2 ปี เป็นมา 2 ปีค่ะเป็นมาเป็นเอาหนักๆเมื่อปี57
แล้ว 57
57
57นี่คือยังไงฮะไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วมันแบบไปกับเขาไม่ค่อยได้เลยมัน เดินกลางคืนนอนก็ปวดนะแต่ไม่กล้าบอก โอ
อ๋อลูกห้ลานรู้ไหมฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้หรอกเพราะกูหลับอยู่
ไม่รู้ ไม่รู้
กูก็ไม่รู้หรอกม้าก็ไม่บอก
ไม่บอก
เออเหมือนม้าผมเหมือนกันเนี่ยเป็นไรเจ็บก็ไม่อยากให้ลูกหลานลำบากแต่นอนก็เจ็บ
โอ้ ใช่ไม่บอก นอนก็เจ็บ
แล้วทำไงฮะก็ทายานวดกันไป
ก็ อ๋อใช่ไปนวดมาไปนวด
เออ ครับ
ลูกก็พาไปนวด
ก็แค่หายชั่วคราว
หายแป๊บเดียวเดี๋ยวเอาอีกละ
เออ อ่าฮะ ก็ต้องไปนวดใหม่
ก็
ก็หายแป๊บหนึ่ง
ไม่ไป อย่างนี้ล่ะ
เออ แล้วยังไงฮะใครแนะนำว่าจะต้อง ลองบิมดู
ดูฟ้าวันใหม่
แฟนตัวจริงจริงๆนะ <laughs> ดูยังไงฮะดูตอน
อาจารย์เสรี
อ๋อเจออาจารย์เสรีอ่าฮะ
กับคุณต้นนะ
ครับอาจารย์บอกว่ายังไงฮะ
ก็บอกว่าเนี่ยมันก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอะไรตรงเนี้ยพออาจารย์กินตัวนี้ล่ะ
อืมอืมอืม อืม
จะโอเคขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม เชื่อเหรอ
ก็เชื่อสิอาจารย์เสรีเชื่อถ้าคนอื่นไม่เชื่อ
แต่ผมไม่เชื่อแต่ผมเนี่ยไม่น่าเชื่อใช่ไหม อย่างผมน่าเชื่อไหมมะ
อาจารย์เสรี น่าเชื่อ
อ๋อโอเค
น่าเชื่อค่ะค่ะ
รอดตัวไป <laughs> ก็เลยลองกิน
ลองค่ะลอง
ลองกินสูตรสีอะไรฮะอามาทำได้ไหมฮะ
สีชมพู
อามาเป็นคนดูเอง
เป็นคนดูเอง
แล้วก็เลือกสีเอง
แล้วก็บอกให้ลูกไปซื้อ
อ๋อ
กันเลยที่นั่นเลยที่
โอ้เก่งมากนะฮะเนี่ย
เอสพนาดชั้น3 ไปกันเลย
เออ
ไปกันเลย
อืม เป็นสวที่น่ารักมากนะฮะความจำยังดีแล้วก็ยังมีอารมณ์ที่ดีด้วยนะฮะอ่ะไปซื้อมากินปั๊บ
ซื้อมากินปั๊บวันที่5 ธันวาไปเลยวันที่5 ธันวา
ปี
57
57ปีที่แล้วนะฮะอ่ะ
อ่ะ กิน ซื้อมากิน กินไปหนึ่งขวด กินไปหนึ่งขวด
กินวันละกี่เม็ดครับ
เช้าสองเย็นสอง
อ่าเช้าสองเย็นสองอ่ะฮะ
เช้าสองเย็นสอง เดินเหินดีขึ้นนะ
ม้าไม่โกหกนะ
ไม่เคยพูดจริงๆ
นี่ออกทีวีนะ อย่าล้อเล่นนะ
ไม่ได้ล้อเล่น
ถ้าโกหกเดี๋ยวโดนจับนะ
ไม่ได้ไม่ได้โกหกไม่ได้ไม่ได้แก่แล้ว ต้องมีสัจจะ
รู้สึกดีขึ้น
ดีขึ้น ดีขึ้น
เดินได้
เดินได้
มีเรี่ยวมีแรง
เดิน
ยังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเจ็บไหมครับ
ก็ยังเป็นอยู่
อืม
ยังเป็นอยู่ก็หมายถึงว่าถ้าเดินแล้ว เอาแค่นี้เดี๋ยวก็พอคือนอนแล้วไม่เจ็บอ่ะก็ยังโอเค
เออ
นะ
เออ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 นี่ผมก็เพิ่งทราบว่าบางคนเจ็บขณะที่นอนก็เจ็บนะฮะ
นอนแล้วไม่เจ็บ
ขณะไม่ได้กด ไม่มันไม่ได้ถูกกดทับทำไมถึงเจ็บครับอาจารย์
คือถ้ามีการอักเสบเกิดขึ้นเนี่ยมันจะรู้สึกเจ็บ ก็แสดงว่าตอนนั้นที่ข้อมันเสื่อมอะนะฮะ
อ๋อ ครับ
มันอาจจะไปโดนอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก่อให้เกิดการอักเสบขึ้น
อืม
คือข้อเสื่อมเนี่ยมันจะมีทั้งอักเสบและไม่อักเสบ
อืม
นะฮะถ้าอักเสบเนี่ย ดีนะ มันทำให้เรารู้ว่าเราปวดถูกไหม
ค่ะ
อ่า
แต่คนที่ไม่อักเสบนั่นสิเขาไม่ปวดไม่มีอะไรเลยพอมารู้อีกตัวก็คือเดินไม่ได้แล้ว
อันตรายกว่า อืม อื
อันนั้นนะอันตรายกว่า
ม ก็คือมีอาการอักเสบเรื้อรังอยู่
ค่ะเกิดขึ้นค่ะ
เออนะฮะทุกวันนี้ไปเดินห้างต้องนั่งรถเข็นไหมฮะ
ไม่ต้องสบายมาก
จริงเหรอฮะ
จริงๆ
ไม่นั่งแล้วนะ
ไม่นั่งแล้ว
แล้วเดินได้แป๊บเดียวป่ะฮะ
โอ้ยตั้งนานโอ้ยนานนานมาก คนที่ดูแลอยู่อ่ะ
ครับ
เอาป้าหายได้ยังไงอะป้าบอก
เขาขอนั่งรถเข็นแทนหรือเปล่า
ตอนนี้ผมอยากนั่งแต่นะ เออเอาเขาทักเลย
ทักเลย
เออ
ทักเลยโอ้โห
เห็นบอกว่าสายตาก็ดีขึ้นด้วย
ดีขึ้นด้วย
ไลน์จนลูกชายต้องสะกิดให้เลิกเหรอฮะ
<laughs>
แหมฮะ แหมจริงป่ะฮะ
เล่นใช่
อ๋อแชทไลน์กับใครฮะ
อ่ะ อุ้ยเพื่อนเยอะ
หนุ่มๆ
เพื่อน
<laughs> เอาละครับขอบคุณมากครับมาครับ
ผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมและอักเสบนะครับ ก็เกิดขึ้นจากการที่เม็ดเลือดขาวเนี่ยหลั่งสาร 3 ตัวมากเกินไป คือ TNF alpha interleukin 6 และ interleukin 17 นะครับ มันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบ ตามข้อต่างๆ ผู้ที่ใช้แคปซูลของเราเช้า 2 แคปซูล ก่อนนอน 2 แคปซูล ก็จะพบว่าจะมีการหลั่งสาร 3 ตัวนี้ลดลงอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นอาการอักเสบจึงลดลงอย่างรวดเร็วนะ นอกจากนี้ครับ สิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เป็นพืช 5 ชนิด คือมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนะครับ เมื่อเราสกัดสารเหล่านี้ออกมาแล้ว สารสกัดเหล่านี้มีคุณสมบัติในการสร้าง มวลกระดูกอ่อนนะฮะ ซึ่งสามารถอยู่ในระหว่างชั้นของกระดูกที่มันเสียดสีกัน เพราะอาการเสียดสีกันมันก็ถูก ยับยั้งโดยกระดูกอ่อน ซึ่งเปรียบเสมือนฟองน้ำ อยู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นอาการปวดเหล่านั้นจึงหายไป